โลเวอร์ไหม
เออให้ถ่ายก็ถ่ายนะ
ไอ้นี่ใช่ไหม MPV เซนวี
这จังหวัดเนี่ยเหมือนเลยชื่อ小小的我怎么讲话话看哈？
เฮ้ยอะไรนะ
วัดเหววัดเหววัดวา
เป็นอะไร อย่าด้วย
就想不对，
อะไรของ
ว่าเถว่าถาวายแหละที่เกวียงโทรศัพท์ทิ้งอ่ะ
วัดเหววัดวา
เทวเทวเทวาปัง
ผมเทพกับตัวชำนาญ ว่าเถว่าถาวาถาวาเนี่ย
ถ่ายนี้บ้างเนี่ย
ไหน
เจ๊ถ่ายบ้างถ่ายให้
แต่แป๊บนึงฮะทำอะไรน้องออน อ๋อ
ตั้งแต่ผมหันผมไม่เห็นว่าใช้ CPL ดีมากเลย
อิจฉาว่ะ
แล้วพ่อซื้อให้
ตุ๊กกี้
ตอนนี้ไม่ถูกแล้ว
ชื่อตุ๊กกี้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้วิดีโอหรืออะไรคะ
วิดีโอค่ะ
ไม่ได้ซื้อให้
ถ่ายมาสักพักแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราพามาชมอะไรอะคะ เดี๋ยวอ่านกันนะคะ
พระราชวังบางปะอิน
พระราชวังบางปะอินค่ะ ซึ่งก็เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 3 โมงครึ่งนะคะ ถ้าจะมาถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องรีบมาเพราะว่าที่นี่แสงแดดสวยมากแล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากค่ะ วันนี้นะคะดิฉันมีลูกทัวร์มาทั้งหมด 12 คนนะคะ รวมตัวดิฉันเองก็เป็น 13 คนนะคะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ได้ค่ะ อย่างเนี้ยค่ะ ต้องใส่ผ้าถุงนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้ามาเนี่ยถ้าอยากจะใส่ผ้าถุงแบบนี้ก็ขอเขาได้เลยค่ะ ค่ามาจำแค่100 เดียวเท่านั้นเอง มาต่อเลยค่ะ
เอากลับบ้านก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ เอากลับบ้านก็ได้ค่ะ แต่100ก็ไม่ได้นะคะ
แพงแพง
ว้ายถูกอยู่นะ
เยี่ยสุดๆอ่ะ
เที่ยงจริงอ่ะ
ไม่อยาก